Welcome to ทำมาหาเรื่อง podcast
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการทำมาหาเรื่อง รายการที่คุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้แต่ไม่อยากถาม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการทำมาหาเรื่องนะครับเอ่อวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรครับน้องซันครับ
โอเค วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย วันๆเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ ก็เป็น topic ที่น่าสนใจเนาะ ผมคิดว่าทุกคนอยากรู้ว่าคนที่สำเร็จเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างวันๆเนี่ย แต่มันมีคำถามหนึ่งเนาะตอนที่เราคุยกันในกลุ่มว่า อ้าว แล้วเรา define หรือว่าเรามองความสำเร็จเป็นยังไง เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน
อืม อืม
ก็มีมุมมองของพี่มาร์ทเนาะ
ครับ
พี่มาร์ทคิดว่ายังไงครับ คนสำเร็จนี่คือคือคือใครยังไง
ก็ คนประสบความสำเร็จจริงๆมันมีคนประสบความสำเร็จ อ่าระดับโลกทางธุรกิจทางหลายๆอย่างมันก็จะมีแต่ตอนนี้เราจะมาที่เราจะมาคุยกันนี้คือคนสำเร็จระดับโลกเห็นไหมที่เห็นมีซันกับโอ มีตัวอย่างออกมาว่าเราจะเขาทำอะไรกันบ้างแล้วค่อยมาย่อยกันว่าอยากจะประสบความสำเร็จอะเราค่อยทำยังไง
อืมอืมจริงๆแล้ว
อืม
ไอ้เรื่องความสำเร็จเนี่ยเราก็ตีเป็นตัวเงินก็ได้เนาะหรือว่าตีเป็นความสุขตีเป็นอะไรประมาณนี้สำหรับผมเนี่ยความสำเร็จเนี่ยมันอยู่ที่ทางเลือก ถ้าเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะทำอะไรยังไงกับชีวิตตื่นมาแล้วแบบวันนี้ไม่ต้องการทำงานก็เลือกได้หรือวันนี้ต้องการไปทำงานแบบนั้นแบบนี้เราเลือกได้ผมคิดว่าน่าจะเป็น definition หรือว่านิยามของความสำเร็จที่ดีมุมมองของผมเนาะวันนี้มีพี่แบงค์ด้วยลืมบอกไปว่ามีใครบ้างเนาะวันนี้มีเฮียโอ
เออใช่ อืม
พี่แบงค์นะครับพี่มาร์ทแล้วก็ผมซันนะครับในมุมมองพี่แบงค์คิดคิดยังไงครับไอ้ความสำเร็จเนี่ย
มันมันตีความยากมากครับเหมือนอย่างที่ซันพูดนั่นแหละครับว่าถ้าเกิดวัดเป็นตัวเงินมันก็คือความสำเร็จของระดับโลกใช่ไหมครับแต่ว่าบางคนที่เขาพอเพียงแล้วที่เขาแบบอยู่ว่า
ใช่
ปลูกไร่ทำไร่ทำสวนหรือว่าทำเกษตรพอเพียงเนี้ยอันนั้นคือเขาก็สำเร็จได้เหมือนกันโดยที่อาจจะไม่ใช้ตัวเงินมาวัด
อืม อืมโอเคโอเค
อืม
สุดท้ายผมว่าอยู่ที่คำว่าพอนะ
เออ
อืม
คนไหนที่รู้จักพอคนนั้นก็คือคนสำเร็จนะ
อ่ะเอาเป็นว่า มันก็เป็นมุมมองเนาะเออพอมีเยอะมีน้อยอะไรมาเนี้ยเป็นเป็นเขาเรียกว่าแต่ละบุคคลแล้วกันแต่วันนี้เรามาพูดคุยกันว่า คนที่เขาสำเร็จเนี่ยวันๆเขาทำอะไรยังไงกันบ้างอ่ะทุกคนเอาข้อมูลมาชนกันอ่ะเริ่มต้นที่เฮียโอก่อนเลยแล้วกัน
คือจริงๆอ่ะผมอะมานั่งคิดเรื่องความสำเร็จนะว่าจริงๆความสำเร็จเนี่ยมันเป็นมันเป็นสูตรสำเร็จหรือเปล่า สูตรสำเร็จแปลว่าวันนี้คือถ้าคุณทำแบบนี้คุณก็จะสำเร็จอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งผมก็มานั่งคิดมาเปรียบเทียบกับเรื่องของการออกกำลังกายเนาะถ้าวันนี้คุณวิ่งทุกวัน คุณก็จะวิ่งมาราธอนได้แน่นอน
อืม
ถ้าวันนี้คุณอ่านหนังสือทุกวัน
อืม
คุณก็จะได้เรียนเกรดสี่แน่นอนผมว่าความสำเร็จเป็นอะไรคล้ายๆแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยไปหาข้อมูลจากสื่อต่างประเทศมาว่าเอ๊ะคนสำเร็จทั่วๆไปที่เขาทำกันประจำประจำเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็ลองมาฟังกันดูคร่าวๆนะมีตอนนี้มีประมาณสักสิบอย่าง
โอ้โอเค
อย่างแรกที่เขาพูดกันนะก็คือว่า คนสำเร็จนะครับส่วนใหญ่ทุกคนก็คือ ออกกำลังกาย
อ่า
เออ พวกเราออกกำลังกายกันหรือเปล่า
ผมออกอย่าง
ออกครับ
เออ ออกออกออกเหมือนกัน ผมก็ออกเหมือนกัน
<laughs> ทำไมทำไมทำไมพี่ถามก่อนทำไม
เออ นั่นน่ะสิเพราะทำไมผมเข้าใจว่า คือเขาบอกทางวิทยาศาสตร์นะว่า
มีเงินต้องมีสุขภาพนะครับ
ส่วนหนึ่งคือ ส่วนหนึ่งครับ ส่วนหนึ่งก็คือสุขภาพครับ แต่ส่วนหนึ่งก็คือว่า เอ่อ เวลาเราออกกำลังกายอ่ะ มันจะมีฮอร์โมนสามตัวนะ ฮอร์โมนความสุขใช่ไหม ก็มีโดพามีน
เอนโดรฟิน
เอ่อเซเซโรโทนิน แล้วก็เอนโดรฟินเนาะ
อืม
ออกมาเพื่อทำให้เราอ่ะสมองเราสดใสปลอดโปร่ง แล้วเวลาเราคิดเราตัดสินใจอะไรต่างๆ
อืม
มันก็ทำได้ชัดเจน แล้วก็แม่นยำมากขึ้น
อืม
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในที่คนเขาทำกันเนาะ
แต่แต่มุมมองผมนะผมมองว่าการออกกำลังกายอ่ะมัน matching กับการทำงานการใช้ชีวิตคือมันต้องมีความพยายามอ่ะเออแล้วก็ต้องมีความสม่ำเสมอถ้าคุณพยายามและสม่ำเสมอคุณก็สำเร็จไม่ว่า
บาลานซ์อ๋อ
อืม
จะเรื่องอะไรพี่พี่พี่มาร์ชจะพูดอะไรเมื่อกี้
ถูกต้อง
ไม่ครับผมมองว่าในมุมของผมอะคือออกกำลังกายเพราะว่าผมคิดว่าเราจะทำประสิทธิภาพได้มากกว่าในเมื่อร่างกายเราแข็งแรง
ด้วย
อืม
ร่างกายดีสมองก็ดี
ร่างกายดีสมองดีเ
อ่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คนเขาทำกันทุกคนเลยนะครับ
ราจึงจะผลิตงานที่ดีได้
เอ่อ ก็คืออ่านหนังสือ
อ๋อ
อืมอ่านหนังสือ
เออ
อ๋ออ๋ออันนี้เคยได้ยินอยู่
ไหมอ่านหนังสือไหม
อ่าน
เออ
อ่าน
ไม่เยอะ <laughs> อันนี้ต้องยอมรับว่าไม่เยอะ
<laughs> มาก มากกว่าแปดบรรทัดอยู่
อ่าเปิดเกินมาเก้า
เออ ได้ได้ข่าวว่า
ผม
<laughs> ครับ
ซันไปไปรู้มาว่าวอร์เรนบัฟเฟตอ่านหนังสือวันหนึ่งเยอะมาก อ่านประมาณเท่าไหร่ครับ
เยอะมากวันละห้าร้อยหน้า
ห้าร้อยหน้า เออครับ
อืม
เราก็ได้ห้าเหมือนกันฮะ
ห้าร้อยหน้า
ห้าหน้า
อ่าห้าบรรทัด
วันละวันละบัฟเฟตเนี่ยอ่านวันละห้าร้อยหน้าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าเขาทำอะไรบ้างวัน
ถูกครับมันไม่ใช่เพราะว่าวอร์เรนบัฟเฟตนะ จริงๆผมเข้าใจว่าคนที่เก่งๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เจ้าของ Microsoft ชื่ออะไรนะ
บิลเกตส์
บิลเกตนะครับ เอ่อ อีลอนมัสก์นี่ก็อ่านหนังสือเยอะมากนะครับ
มากใช่
เจ้าของ Apple ก็อ่านหนังสือเยอะมาก
อ่าสตีฟจ็อบส์
คนพวกนี้เนี่ยมีบอกเลยว่าขั้นต่ำสุดๆเลยที่เขาอ่านกันก็คือ สี่สิบ เล่มต่อปี เออ
อาทิตย์ละเล่ม
เคย
อาทิตย์ละเล่ม
ผมไปอบรมมาผมจำชื่อวิทยากรไม่ได้ต้องขอโทษด้วยจริงๆเขาพูดเลยว่าถ้าสมมติคุณอยากจะเป็น ซี อี โอ อ่ะคุณต้องหัดอ่านหนังสือให้เป็นก่อน
ใช่
เออเขาพูดอย่างนี้เลยครับ
ใช่ใช่
อืม
แต่หนังสือนี่เปลี่ยนชีวิตผมเลยนะคือตอนเด็กผมเป็นเด็กซื่อบื้อมากโอ้โหอาจารย์บอกเลยว่านายฮลิตเนี่ย เรียนไม่เก่งเลยแต่พอไปอังกฤษปุ๊บไม่มีทางเลือกผมอ่านอะไรอย่างแรกรู้ไหมพี่
ครับ
นิยาย
Dictionary
Dictionary โอ้
โอ้โห
ผมอ่าน Dictionary เพราะว่า
ไม่เคยใช้เลย
พี่พี่เรียกว่าอ่านนะ
อ่าอ่าอ่า
คือทุกที่ที่เราไปอ่ะเราพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นอ่ะอายุแค่สิบสองขวบอ่ะ
อืม
เราทำอะไรไม่ได้นอกจากถือ
อืม
Dictionary ไป
อืม
อืม
แล้วเราก็ทุกครั้งที่พูดอะไรเปิดให้เขาดูบ้างดูเองบ้างจด ผมติด Dictionary อยู่ประมาณสองสามปีอ่ะจนพูดภาษาอังกฤษปลออ่ะแล้วหลังจากนั้นก็เลยเออเริ่มเอาหนังสืออื่นมาอ่าน
ครับ กลับไปหาอาจารย์คนนั้นหรือยังครับว่าอาจารย์บอกผมว่าเนี่ย
เอาดิกเปี้ยง
อาจารย์
ด็อกผมด็อกเตอร์แล้วครับ
ใส่หน้า
<laughs> อาจารย์บอกว่าเป็นกุศโลบาย
ผมว่า
อ๋อ
ที่บอกว่าเธอไม่เก่งนะจะได้ทำให้เธอพยายาม
อ๋อ
จริงๆแล้วขอบคุณอาจารย์มากครับครับทุกท่านครับ
ถูกครับจริงๆ จริงๆ ไม่รู้เด็กสมัยนี้จะรู้จัก Dictionary หรือเปล่านะ เขาอาจจะรู้จักแต่ Google Translate นะ
จริงๆเฮ้ยโชว์แก่เลยพี่ <laughs> โอเคเป็นเล่มเลยตอนนั้น
เป็นเล่มเลยนะครับ
อ่ะโอเคครับต่อครับพี่
อีกข้อหนึ่งที่คนส่วนใหญ่เขาทำกันนะครับ ก็คือเขาจะทำ to do list
To do list อ่
To do list
สำหรับการทำงานของวันต่อไป
า จริงจริงจริง
เอออันนี้พวกเราได้ทำกันหรือเปล่า
อืม
นะครับ ก็ลองมานั่งเช็คๆกันดูนะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่คนเก่งๆเขาทำกันก็คือเขาจะนอน
อ่า
เพียงพอ คำว่านอนเพียงพอนี้ไม่ได้บอกว่าจำนวนมากหรือจำนวนน้อยนะครับ แต่กำลังพูดถึงการนอนอย่างมีประสิทธิภาพ
อืม
ซึ่งจริงๆเราเคยคุยกันก่อนหน้านี้ว่านอนยังไงให้มีประสิทธิภาพเนาะ
อืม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 
ฮะ เป็นไงแล้ว
ไปฟังกันได้นะครับ
อืมไปฟังกันได้ไปฟังกันได้
episode ไหนจำไม่ได้
<laughs> episode เก่า
ใช่ครับ
ถูกครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่หลายๆคนอาจจะลืมไปก็คือเรื่องของการ
ๆการไม่ทำอะไรเลย
การผ่อนคลายการการไม่ทำอะไรการผ่อนคลาย
ครับ
หลายๆคนทำงานหนักจนลืมกระทั่งว่าร่างกายเราต้องการพักผ่อนนะ
อืม
แบบเรียกพูดง่ายๆพูดง่ายๆว่าทำงานแต่เช้าจดจด
กลางคืน
กลางคืนจนถึงเที่ยงคืนตื่นมาทำงานอีกแล้วอะไรเงี้ยเขาบอกว่าคนเก่งๆทั่วไปไม่เป็นแบบนี้ คนเก่งๆทั่วไปเวลาทำงานทำจริงจัง แต่เวลาพักคือพัก
อืม
อ่า
อืมจริงจริงจริง
อันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งที่ดี
ต้องพักให้เป็น
จริง
พักจริงจัง
พักจริงจัง
ใช่
ส่วนใหญ่ผมเห็นคนพักจริงจัง
ตลอดเวลา
แต่เวลาทำงานเนี่ย ไม่ค่อยจริงจังอะไร
จริงจริงเพราะร่างกายเนาะสำคัญครับครับ
สำคัญสำคัญมากๆครับ
อ่าข้อต่อมา
ข้อต่อไปนะครับก็คือเรื่องของการประเมินสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น พูดง่ายๆว่าคนเก่งๆเนี่ยเวลาเขาทำงานจบไปแล้วเนี่ยเขาก็จะกลับมาทบทวนว่าวันนี้มีสิ่งอะไรที่เขาทำงานผิดพลาดไปบ้าง
evaluate
evaluate ของตัวเองนะครับแล้วก็มีสิ่งไหนที่เขาควรจะพัฒนาและปรับปรุงเพิ่มเติมให้
อืม สะท้อน
สะท้อน
อืมอืม
ซึ่งผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ที่หลายๆคนขาดนะผมเองอ่ะพอผมอ่านเรื่องนี้ผมก็รู้สึกว่าเออผมเองก็บางทีก็ลืมกลับมาคิดว่าวันนี้เราทำอะไรสำเร็จไปแล้วบ้าง แล้วก็มีอะไรที่เราควรจะพัฒนาปรับปรุงให้มากกว่านี้กันได้บ้างนะครับ
อืม จริงๆมันมี concept หนึ่งอยากฝากไว้ก็คือ พี ดี ซี เอ
อ่าใช่
Plan Do Check Act
ใช่
ใช่ไหมครับอ่า
อืม
ครับ อันนั้นก็เป็นเป็นรายการคร่าวๆนะที่แบบคนสำเร็จส่วนใหญ่เขาทำกันเนาะก็ลองถามตัวเองนะครับว่าเมื่อกี้ที่ทำไปประมาณสักเจ็ดแปดข้อเนี่ยพวกเรามีสักกี่ข้อ
อ๋อ เยี่ยมเลยครับคราวนี้พี่มาร์ทเห็นมีข้อมูลเหมือนกัน
อ่าเดี๋ยวผมไว้ปิดท้ายแล้วกัน
เป็นยังไงบ้าง ปิดท้ายแล้วกันโอเคพี่แบงค์เป็นไงบ้างครับ
จะได้ เรื่อง
อ่าโอเคก็ได้ข้อมูลมาไปหาข้อมูลมานะครับว่า คนที่เขาสำเร็จทำยังไงก็คือผมก็มีไอดอลอยู่คนสองคนเนาะหนึ่งในนั้นก็คือแจ็คดอร์ซี่นะครับคน ที่ก่อตั้ง Twitter ขึ้นมา เอ่อไปดูว่าเขาทำอะไรบ้างภายในวันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเนี่ยคือตัวเขาเองเนี่ยตอนแรกๆที่ทำ Twitter เนาะคล้ายๆกับ สตาร์ทอัพเอ่อ entrepreneur หรือว่าคนที่ทำสตาร์ทอัพเกี่ยวกับ tech เนี่ยนอนน้อยมาก ทำงานวันหนึ่งสิบหก ถึงสิบแปดชั่วโมงแล้วก็นอนแค่ประมาณสี่ชั่วโมง สามสี่ ชั่วโมงอะไรไหมคล้ายๆอีลอน มัสก์เหมือนกันเนาะ
อืมอืม
แต่พอเขาเริ่ม ประสบความสำเร็จเริ่มทำสิ่งต่างๆเนี่ย เขาก็ยังทำงานหนักเหมือนเดิม เอ่อสิ่งที่เขาทำเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยแต่ละอาทิตย์เขาแบ่งเป็นผมแบ่งเป็นอาทิตย์แล้วกันที่ไปหาข้อมูลมาก็คือ วันจันทร์เนี่ยเขาจะดูแลเกี่ยวกับการจัดการทั่วไปของธุรกิจเขา ก็คือเขาจะแบ่งอาทิตย์หนึ่งเนี่ยออกมาเป็นวันๆในวันจันทร์เนี่ยเขาจะโฟกัสไปที่อะไรที่เขาต้อง manage บ้างวางแผนงานอะไรพวกนี้นะครับก็คือตื่นแต่เช้า นอนน้อยทำงานทั้งวันนะครับ ส่วนวันอังคารเนี่ยเขาจะมาดูเรื่องพัฒนาสินค้าหรือพัฒนา products ของเขาเองไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ ต่างๆนะครับหรือว่าเป็น Twitter อะไรประมาณนี้นะครับวัน พุธเขาจะมาดูเรื่องการตลาด โดยเฉพาะเลยวันพฤหัสเนี่ยเขาจะใช้เวลาทำเกี่ยวกับ networking คือพบปะคู่ค้าพบปะ เพื่อนๆพบปะสังคมที่อยู่ในซิลิคอนวัลเลย์ส่วนวันศุกร์เนี่ยจะเป็นวัน แห่งการดูแลวัฒนธรรมองค์กรอาจจะเป็นความสัมพันธ์ในองค์กรของเขาเองอะไรประมาณนี้นะครับเขาก็จะแบ่งอาทิตย์เขาออกมาเป็นแบบนี้แต่เขาจะตื่นแต่เช้าแล้วก็เข้างานทำงานแล้วก็ประชุมแล้วก็แบ่งเป็นประมาณนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับส่วนในอีกสเกลนึงเนี่ย วอร์เรน บัฟเฟตต์ซึ่งเป็น พ่อมดหรือเจ้าพ่อแห่งตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกาประสบความสำเร็จทุกคนคิดว่าแบบเขาเป็นแบบเขาเรียกว่านักลงทุนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในตลาดหุ้นอเมริกาของเขาเนี่ยจะต่างกันนิดนึง คือทุกวันเนี่ยเขาพยายามที่จะอ่านหนังสือให้ได้มากที่สุด เขาจะนอนแปดชั่วโมงถึงเก้าชั่วโมงเลยเขาจะนอนเยอะ แล้วเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องตื่นเช้าด้วยเขารู้สึกว่าตื่น เจ็ดโมง แปดโมง เก้าโมงก็ได้แล้วเขาก็จะค่อนข้าง relax จะแวะ McDonald's ซื้ออาหารที่เขาชอบก่อนเป็น junk food แต่เขาชอบ junk food เนาะแล้วเขาก็ลงทุนใน McDonald's ด้วยแล้วพอไปทำงานปุ๊บสิ่งที่เขาจะทำทุกวันก็คือเริ่มต้นด้วยการอ่านข่าว เขาจะอ่านหนังสือพิมพ์เนี่ยเป็นตั้งๆเลยเพราะเขาโอ s คูลเนาะเขาคงไม่เปิดเว็บไซต์เขาอ่านหนังสือพิมพ์เป็นตั้งๆแล้วเขาก็จะไฮไลท์ในจุดที่เขาแบบสนใจพับไว้อะไรประมาณนี้ครับแล้วเขาจะเริ่มอ่านหนังสือที่เขาชอบ
อืม อืม
ไม่ใช่เล่มเดียวนะครับบางทีเขาอ่านสลับไปสลับมาอ่านเล่มนี้สิบหน้ายี่สิบหน้าอย่างที่บอกไปตอนแรกก็คือว่าเขาอ่านถึงห้าร้อยหน้าต่อวัน เขาจะใช้เวลาประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงในการอ่านหนังสือ หาความรู้
อันนี้ถือว่าพักผ่อนด้วยไหม
เรียกว่าเป็น
ก็อาจจะเป็นการพักผ่อนของเขา
ผมว่าหลายๆคนเวลาเขาอ่านหนังสือแล้วเขาชอบนะพอเขาชอบมันก็คือเหมือนกับงานอดิเรกอย่าง
ใช่
รีแลกซ์เขา
หนึ่งของเขา
อืม
ใช่ แล้ววอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยสำคัญมากเขาบอกว่าเขาจะใช้เวลาน้อยในการตัดสินใจแต่การตัดสินใจของเขาเนี่ยจะเป็นตัดสินใจเรื่องใหญ่
อืม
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 ๆเรื่องอะไรเล็กๆเนี่ยเขาจะไม่สนใจเขาจะพยายามปัดมันออกไป
อืม
เขาจะตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆเท่านั้นและสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาเลยเขาไม่ชอบ schedule meeting
อืม
อืม
เขาจะไม่เอานัดต่างๆเนี่ยมาใส่ไว้ในวันเลย
อืม
เขาจะพยายาม open แล้วก็ free
อืม
ถ้ามันมีอะไรที่ urgent สำคัญจริงๆเนี่ยเขาถึงจะจัดการกับมันถึงจะมี meeting แปลกนะแปลกเหมือนกันเพราะว่าเราคิดว่า
อืม คนระดับนี้ใช่ไหม
ซี อีโอเนี่ย
เออ
เขา
ต้องเป๊ะต้อง
เขาต้องเป๊ะเขาต้องประชุมเยอะๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้อุปนิสัยของเขาเนี่ยที่ทำแต่ละวันเนี่ยเขาไม่ได้เพิ่งมาทำตอนที่เขาแบบรวยมากๆนะ
อืม
ตอนที่เขาเริ่มลงทุนเริ่มอะไรเนี่ยเขาก็อ่านหนังสือเยอะ แล้วเขามันอาจจะแมทชิ่งเนาะเพราะเขาเป็นการลงทุนอ่ะเขาก็ยิงทีเดียวปุ๊บแล้วก็ปล่อย
อืม
ให้ profit run
เก็บ
ก็
ผมว่ามันคงเป็นเรื่องของ
ข้อมูลเยอะ
ต้องพูดว่าอย่างนี้ว่าจริงๆการประสบความสำเร็จชีวิตได้มันไม่ได้มีวิธีเดียวเนาะมันต้องเลือกเอาว่าวิธีการไหนมันเหมาะกับตัวเองอย่างบางคนชอบนอนดึกบางคนชอบตื่นเช้า
ใช่ ใช่ ใช่
บางทีถ้าเราเป็นคนชอบตื่นเช้าเราอาจจะต้องพฤติกรรมแบบนึง
ใช่
แต่ถ้าเราเป็นคนที่ชอบนอนดึก เราก็อาจจะต้องไปเรียนรู้ ประสบคนที่ประสบความสำเร็จแบบนอนดึกๆอ่ะ
อืม
แล้วก็ไปก๊อปปี้วิธีการทำงานตามเขาอะไรเงี้ยให้มันเหมาะกับเรา
อืมอืมเขาบอกว่ามีอะไรนะ Night Owl กับ
ในอากับไออะไรนะ
ๆอ้าว อืม
อะไรอะเออเดี๋ยวนะไนอากับอะไรอะนกลากนกลากอ่าเออตอนที่ตอนเช้าตื่นเช้า
Early Bird เหรออะไรวะ จำไม่ได้ เออก็คือคนที่ ทำงานตอนกลางคืนกับคนที่ทำงานกลางวัน
ตื่น
อืม
ใช่
เช้า
พี่มาร์ทเป็นไงมีข้อมูลอะไรบ้างครับ
อ๋อโอเคก็ในส่วนหนึ่งคือเขาบอกว่า อ่าในจากไอ้ตัวนี้อุปนิสัยเจ็ดอย่าง
อืม
ตัวนี้ผมอ้างอิงมาจากเรื่องหนังสือเรื่อง The Seven Habits
อ่า
เนาะโอเคก็คือ
อ่า of successful people
อืม
อ่าฮะก็คือตัวเนี้ยเขาบอกว่าการคนที่ประสบความสำเร็จอ่ะส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่สองส่วนก็คือจาก
เนาะหนังสือดีมาก
ภายในและภายนอก
อืม อืม
อืม
ภายในคือจากของตัวเองกับภายนอกคือกับคนรอบๆตัว
อืม
อืม
มันถึงจะประสบความสำเร็จจริงๆนะครับจากภายในเนี่ยมันแบ่งได้เจ็ดข้อเนาะภายในก็ประมาณสามก็คือหนึ่งต้องเป็นฝ่ายเริ่มต้นก่อน
อืม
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 คือเวลาจะทำอะไรอ่ะเราต้อง
initiate
ใช่
อืมต้องเป็นคนผลักดัน
เป็น active เออ
ต้อง active ผลักดันเราเราเลือกที่จะทำอ่ะ
proactive
อ่าเรื่องที่ทำ
ไม่ใช่ คนอื่นมาผลักดันให้เราทำ
อืม
อืมอืม
คือเราต้องเป็นคนเลือกก่อนนะครับผมพิจารณาก่อนว่าเราอยากจะทำหรือเราไม่ทำและเราเป็นคนทำ ก่อนเนาะ
ครับ
ข้อที่สองก็คือตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน
ครับ
เวลาเราตั้งเป้าหมายเห็นหลายๆคนเขาบอกว่าอย่างของเจฟเบโซเจฟเบซอส
อืม
อืม
เออเขาจะตั้งเป้าหมายวันตายเขาเลย
โอ
คือตั้งแต่เกิดจนตายเขาบอ
้
อืม
กว่าเขาอยากถ้าสมมติอายุเก้าสิบเขามองกลับมา เขาจะเสียดายเรื่องอะไร
อืม
อืม
เขาจะรีบทำอันนั้นก่อน
อืม
ก่อนที่เขาจะตายพอเขาอายุเก้าสิบเขาจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียดายว่าทำไมเขาไม่ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้
เป้าหมายชัดเจน
เป้าหมายต้องชัดเจน
อืม
แล้ววิธีการมันจะตามมา
อืมอืมอืม
อ่าอันนี้คือก็ยังเป็นภายในอยู่แล้วก็เรื่องที่สามเนี่ยส่วนใหญ่เรื่องนี้คนส่วนใหญ่จะพลาดก็คือเรื่องการจัดลำดับความสำคัญ
อืม
นะครับก็คือคนส่วนใหญ่มันก็จะมีเป็นไอ้ ตารางสี่ช่อง
ครับ
งานด่วน อะไรนะ
งานที่ไม่
สำคัญด่วน
งานสำคัญ
สำคัญ
ด่วนไม่
งาน
อ่า
ด่วนไม่สำคัญ
ด่วนงานสำงานสำคัญแต่ไม่ด่วน
อ่าอ่า
งานด่วนแต่ไม่สำคัญแล้วก็ทั้งไม่ด่วนทั้งไม่สำคัญ
อ่าอ่า อ่า
คนส่วนใหญ่ทำอะไรครับ
ไม่ด่วนไม่สำคัญ
ไม่ด่วนไม่สำคัญคืออะไรเล่นเล่นโซเชียล
อ่าใช่
ช้อปปิ้งออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ายิ่งถ้าเกิดเราจัดการงานด่วนแล้วไม่สำคัญจริงๆมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
เออ ครับ
เยอะเท่าไหร่มันจะทำให้ไอ้งานสำคัญและด่วนเราหายไปเท่านั้น
โอเค
อ่า
ก็คือโฟกัสในสิ่งที่สำคัญว่างั้นเถอะ
ใช่
อ่าแล้วก็พยายามตัดในสิ่งที่มันไม่สำคัญออกไป
plan ใช่ก็คือ
คือเขาบอกว่าคนเก่งเนี่ย จะไม่มีงานสำคัญและด่วนเขาบอกคนเก่งนะ
อ่ะจริงจริง
อ่า
เพราะเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามันด่วนแสดงว่าคุณบริหารจัดการไม่ดี
ใช่เพราะ
จริง
อ่า
เราต้อง plan เรียบร้อย
จริง
ใช่เ
แล้ว
จริง
พราะฉะนั้นคนที่เก่งจะมีงานที่เยอะที่สุดก็คืองานที่สำคัญ
อ่า
แต่ไม่ด่วน
ครับ
อ่า
แล้วก็งานที่ด่วนแต่ไม่สำคัญ
อ่า
อ่ะจริง
อ่า
ฮะ
จริงจริง
ส่วนคอลัมน์แรกก็คือสำคัญและด่วนเนี่ยก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยแต่ไม่เยอะและที่คนเก่งเขาจะไม่มีเลยก็คือ ไม่สำคัญไม่ด่วนเพราะเขาคิดว่าถ้าไม่สำคัญแล้วก็ไม่ด่วนเนี่ย
อ่าฮะ จะทำทำไม
จะทำทำไม
ถูกต้องจะทำทำไมเ
อืม
<laughs>
ขาก็ move งานพวกนี้ไปให้คนอื่นทำ
จริง คล้ายๆกับวอร์เรนบัฟเฟตก็คือฉันจะไม่
อืม
take meeting ที่ไม่สำคัญแล้ว
อ่าถูกต้อง
ฉันก็จะใช้เวลาตัดสินใจเฉพาะสิ่งที่สำคัญ
โปรเจกต์ใหญ่
ใช่
อืม
ใช่ใหญ่ๆอ่า
ไอ้สามข้อแรกเนี่ยคือภายในละ ต่อไปข้อที่สี่คือเป็นภายนอก
อืม
ครับ
การ contact กับภายนอกคือการ think win win ก็คือการคิดชนะชนะคืออะไรคือเวลาเราอย่างเช่นเราไป
อืม
contact กับคู่ค้า
ครับ
ถ้าเกิดเราไป contact ว่าวันนี้เราต้องเป็นเราต้องชนะได้ offer ที่ดีที่สุดกลับไปมันจะเป็น
อืม
zero sum game
เอาจริง
อีกฝ่ายหนึ่งต้องแพ้
ครับ
อืม
แล้วอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะรู้สึกว่าเขาโดนเอาเปรียบ
ไม่ดี จริง
อืม
แต่ถ้าเกิดเราคิดว่าเราจะทำยังไงให้ solution นี้ดีที่สุดสำหรับทั้งสองฝ่าย
ครับ
ทั้งคู่ค้าก็จะ happy เราก็จะ happy
ครับ
ต่างคนต่างไปด้วยกัน
ครับ
อย่างเงี้ยมันจะทำให้ ข้างนอกคนรอบๆข้างตัวเราก็จะดีขึ้นด้วย
ครับ
อ่าอย่างเงี้ยครับผม ข้อที่ห้าคือพยายามเข้าใจคนอื่นก่อน
อืม
ก็คือบางทีเราไม่ต้องเราแค่เข้าใจเขาอะในสิ่งที่เขาเป็นแต่เราไม่ต้องไป เห็นด้วยก็ได้
ครับ
เออแค่เราเข้าใจก็พอ
ครับ
อ่าอย่าเราไปตั้งบางทีไม่ใช่ว่าเราไปตั้งกำแพงไว้ก่อน
ครับ
บางคนหลายๆคนจะ พูดอะไรมาก็ช่างแต่เราอะจะตอบอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เออเพราะเขาไม่ได้ฟังบริบทจริงๆว่าจริงๆคนคนนั้นน่ะเขามีปัญหาอะไรเขามีบริบทอะไรมาเขาแค่ตั้งธงว่าอ๋ออันนี้เอ่ยปากมาละคิดไว้ละว่าเขาจะพูดอะไร
อืม ครับ อืม
แต่จริงๆในเนื้อหาจริงอาจจะไม่ใช่ก็ได้
อืมอืมอืม
อ่าอย่างเงี้ยครับผมข้อที่หกคือ synergy คือชอบประสานร่วมพลัง
เซนจี้ร่วมพลัง อ่าร่วมพลัง
อ่า
อ่าประสานงานกับคนอื่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมคือเราก็ต้องมีทีมมีพลังให้มันมากขึ้น
อ่า อ่า เหมือนกับพี่มาร์ทอาจจะเก่งแบบนี้เฮียโอเก่งแบบนี้ผมเก่งแบบนี้เรามาทำงานด้วยกัน
ใช่
เราไม่ได้มาแข่งกัน
ใช่เหมือนผมจะหยิบของที่มันสูงขึ้นผมอาจจะตัวเตี้ยหยิบไม่ถึงผมขอขี่คอแบงค์ได้ไหม
อืม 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 อืม
ผมก็หยิบถึงอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ใช่
อ่ายกตัวอย่างง่ายๆ
ดีดีดีครับ
อ่าครับผมแล้วก็ข้อสุดท้ายคือการฝึกฝนตัวเองอย่างสม่ำเสมอ
อือหือ
นะครับผมอ่ามันมีคำกล่าวคำหนึ่งว่าช่าง
เขาต้องตัดไม้
ตัดไม้เอออันนี้เป็นคลาสสิกเลย
อืมอืมอืม ขวานขวาน
ขวาน
ขวานขวาน
ขวานอืมเหมือนนายพรานนายพราน
คนหนึ่งใช้ เวลาลับขวานให้มันคมที่สุด
อ่า
เพื่อไปตัดไม้ให้ใช้แรงน้อยที่สุด
อืม
กับบางคนใช้ขวานทื่อๆเพื่อไปตัดไม้ที่เสียเวลา
ใช่ ใช่เหมือนมีนายพรานสองคนจะเข้าป่าไปเอาไม้คนหนึ่งก็ไม่สนใจคว้าขวานไปพยายามตัดเลยเหนื่อย
อืม
ใช่
แทบตายได้ไม้นิดเดียวแต่อีกคนนึงใช้เวลาลับมันให้คม
อืม ลับให้มันคม
พอเดินเข้าไปตัดชุบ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 ออกมาได้ไม้เยอะกว่า
ใช่ครับ
แล้วก็เหนื่อยน้อยกว่าด้วย
ถูกต้อง
อืมรับคมรับคมเนาะอืม
ครับ หมดละเจ็ดนิสัย
ประมาณนั้นเจ็ดนิสัยเนาะก็ดีเลยหนังสือเรื่องเนี้ยแนะนำให้ทุกคนไปไปอ่านเนาะเออ
คือเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมคิดว่า ชีวิตหนึ่งคุณควรจะอ่านนะ Seven Habits เนี่ยอ่าดีมากๆใช่ครับ
ชัวร์ ชัวร์ จริงจริงๆใน episode ต่อไปเราอาจจะมารีวิวหนังสือต่างๆเนาะ
หนังสือ ใช่ครับ
น่าสนใจ
ถูกครับ
อ่ะฉะนั้นแล้วสำหรับวันนี้เฮียโอสรุปให้ฟังหน่อยว่าคนที่เขาสำเร็จเนี่ยวันหนึ่งเขาทำอะไรกันบ้างเราคิดว่าเราอ่ะจะ เรียนรู้จากเขาได้ยังไงเออ
ได้ครับจริงๆผมคิดว่าการประสบความสำเร็จเนี่ยจริงๆมันเป็นมันไม่ใช่เคล็ดลับเนาะมันเป็นสิ่งที่เราสามารถศึกษาจากคนอื่นได้นะครับแล้ววิธีการที่เราจะประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่นได้ก็คือลอกเลียนพฤติกรรมที่ดี
อืม
ของเขาเหมือนที่เมื่อกี้มาร์ทบอกคือเราทำในสิ่งที่สำคัญก่อนสิ่งที่ดีก่อนนะครับ
จริง อืม อืม
แล้วจริงๆคนที่ประสบความสำเร็จสังเกตดูว่าอย่างนึงที่เขาทำได้ดีมากๆคือเขาบริหารเวลาได้ดี
อืม
เพราะคนเรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน
อืม
แต่ใช้ไม่เหมือนกัน
อืม
คนที่เก่งก็คือคนที่สามารถ ใช้เวลาน้อย
อืม
กับเรื่องสำคัญสำคัญได้มากๆในขณะที่คนทั่วไปที่ไม่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ก็คือคนที่เอาเวลาส่วนใหญ่ไปทำเรื่องที่ไม่สำคัญสำคัญ
อืมจริงจริง ไม่สำคัญสำคัญ
พูดถึงตรงนี้ผมก็เลยมีเคล็ดลับวิธีการเพิ่มเวลาในชีวิตให้พวกเรานิดหนึ่งว่า
อืม
สำหรับคนที่มีความรู้สึกว่าเราอ่ะไม่ค่อยมีเวลาในชีวิตประจำวันมากเท่าไหร่
ครับ
ทำยังไงเราถึงจะสามารถมีเวลาเพิ่มเติมได้บ้าง
ครับ
อย่างแรกเขาบอกว่าให้รู้จักคำว่าพูดคำว่าไม่
จริง say no
อ่า say no ง่ายๆแล้วกันนะครับเวลาตามพฤติกรรมนิสัยของคนไทยก็คือเราเป็นคนที่ปฏิเสธคนไม่เก่ง
อืม จริงครับ
เวลามีคนมาขอให้เราช่วยทำอะไรส่วนใหญ่เราก็จะแบบโอเค
อ่า
นะครับบอกว่าอย่างแรกเขาเลยบอกว่าถ้าอยากจะมีเวลาเพิ่มขึ้นในชีวิตก็คือ
say no
ถ้ามันไม่เกี่ยวข้องกับเราแล้วก็มันไม่เป็นสิ่งที่เราอยากจะทำให้เซโนซะ
อืม อืม
นะครับข้อที่สองเขาบอกว่ารู้จักหาเศษเวลามาใช้
อืม
เศษเวลาคืออะไรเศษเวลาก็คือเวลาที่เราว่างเป็นส่วนๆเล็กๆเล็กๆในชีวิตประจำวันอย่างเช่นขณะขับรถ
อืม
ขณะขึ้นรถไฟฟ้า
อ่าฟังพอดแคสต์ไหม
เอ่อ กำลังรอเพื่อนไหมอะไรเงี้ยเขาบอกว่าแทนที่เราจะเอามือถือขึ้นมาสไลด์เนี่ยดู Facebook อะไรเพื่อนเนี่ย
อ่า อ่า
เอาหนังสือขึ้นมาอ่านไหมอ่า
อ่า ฟังพอดแคสต์
ฟังพอดแคสต์ดีไหม
ขับรถใช่
ช่องไหนครับพอดแคสต์
ทำมาหาเรื่องดีไหมฮะ
<laughs>
<laughs> นะครับหรือว่าเอาเวลาเล็กๆน้อยๆพวกนี้ ไปทำให้มันเกิดเป็น productive มากขึ้น
ครับ
แค่นี้คุณก็จะมีเวลามากขึ้นและสุดท้ายที่คนส่วนใหญ่ลืมไปก็คือว่างานที่เราไม่ชำนาญเนี่ยให้คนอื่นทำซะ
จริง
อืม
ครับ
งานที่เราต้องใช้เวลาในการทำงานเจ็ดชั่วโมงคนอื่นอาจใช้เวลาทำงานแค่ชั่วโมงเดียวถ้าเขาทำงานเพราะฉะนั้นรู้จัก ถ่ายเทงานให้คนอื่นซะใช่ครับอันนี้ก็เป็นวิธีการเพิ่มเวลาในชีวิตง่ายๆ
เอาซอสเอาซอสอืม อืม
สามวิธีนะครับที่ผมเพิ่มให้ซันนะครับ
เยี่ยมเลยครับโอ้โหเยี่ยมเลยผมว่า episode นี้ข้อมูลแน่นปัก <laughs> นะครับมีพี่ๆคนไหนอยาก add อะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อืม
ถ้าไม่มีแล้วเนาะสำหรับ episode นี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ประมาณนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีเพจของเราเร็วๆนี้
อ่า
และเอ่อจะอัพ episode ต่างๆบน Spotify
อืม
เอ่อ Apple iTunes
อืม
เร็วๆนี้นะครับ
แสดงว่าเริ่มจริงจังเริ่มจริงจัง
เริ่มจริงจัง
เริ่มจริงจังนะครับ เพื่อนๆก็คอมเมนต์มาได้ตลอดนะครับว่าอยากฟังหัวข้ออะไร
อยากจะให้คุยเรื่องอะไรใช่ถูกต้องฮะ
ใช่ครับสำหรับ episode นี้ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดี
ับ
สวัสดีครับ
ครับ